ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย motherfucker คีเดียนเอ็มบัปเป้ดาวรุ่งอันดับหนึ่งของยุโรปหรือบอลโลกก็ได้ครับ สานต่อคริสเตียโนและรีโอเรนเมส ตอนนี้เราจะเปิดการ์ดกันเลยนะครับ เราจะเริ่มเริ่มเริ่มจากการ์ดกะโหลกกะโหลกกะลาก่อนนะครับ Motherfucker ผมไม่เคยเปิดการ์ดเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับหรือดีขนาดนี้มาก่อน เราจะเปิดการ์ด over overall ใช่ไหมครับเขาเรียก overall มาครับ เปิดแชะกุสตาโวหกล้านเจ็ดนะครับกุสตาโวหกล้านเจ็ด ต่อไปเปิด เฮีย หลายกระดอกอะดิอ่ะ เราเปิดการ์ดเก้าสิบสองกันเลยนะครับ ยี่สิบใบเราจะเปิดอย่างละใบนะครับ อุ้ยลากาเซส โอ้ยนัวนัวคนบ้านเฮา เอ้า พิฟฟอร์ด เราจะนับหนึ่งถึงสามนะครับเป็นภาษาอีสานหนึ่งสองสามแล้วก็เลขหนึ่ง โอ้ยหน้าบาส เพลงมา เฮีย อุ้ย เซตามอนแฮ่พารา เอาเปิดกันต่อนะครับ อีกสิบสามใบ เรโน่ ทีโก้ ซิลบา อลิสันนะครับ อยากจะเรียกอลิซอนเลยครับอลิสันนี่แหละ อุ้ย ร้อยล้าน ตัวนี้โหดนะครับตอนนี้อยู่บาเลนเซีย หรือเซมิยาเนี่ยยืมตัว โบนุชชี ใครโบนุชชีนี้ก็อยู่ยูเวนตุสนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมกำลังทำเพจยูเวนตุสอยู่ด้วยเพจฟุตบอลเกี่ยวกับยูเวนตุสผมกัดฝากไปกดไลค์กด ติดตามเพจด้วยนะครับ ยูเวนตุสไทยแลนด์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ โอ้ยโตเกา โอ้โห เนียงโกรัน อุ้ยกองเต้ อู้ดันเต้ ดันเต้ตัวนี้ก็เคยโหดนะครับ บอลโลก สองพันสิบสี่ นี่กิริตเบล ผมชอบเรอัลมาดริดนะครับ ส่วนตัว โจโจ เปเป้ เราพูดกันนะครับ พร้อมกันนะครับ โจ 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 โอ้ย ฟันเกาก็ดี ต่อไปเราจะเปิดการ์ด เปิดกันต่อเลยนะครับ เปิดกันต่อไม่รอนะ ฟิมิโน นาบาส บุชชี่ ซ้ำ นี่ โอ้ แต่ตัวนี้ผมชอบนะ ชอบ ชอบเป็นการส่วนตัว เอเดน อาซา เด็กฮาราออกเยอะมากนะครับ ฮารา เด็กฮารามาดริด โอ้ย ปูตาเกนโย ตำนาน เรอัลมาดริดนะครับ ดาบิดซิลบา เดมี่ อ่านบอกปึก อาร์ตูโรบีดาล กู กูอาย กูอายแบบ ว้าย กูอาย อาร์ตู เอฟเฟนแบก เขาบอกสไตล์เหมือนโทนี่โค้ชนะครับ หน้าดุๆอย่างนี้ สไตล์เหมือนโทนี่โค้ช เปิดบอลวางบอลครับ อิลิสัน โร โรซาโน คาราเกอร์ คาราเกอร์ นี่สำเนียงไอสัตว์ มูนิอิน เมนเนอร์ หมดนะครับ ต่อ ต่อไปนี้เหลืออีกประมาณ ยี่สิบสอง การ์ดนะครับ เปิดการ์ด ต่อนะครับ ต่อเลยไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ หุยคาเลสปูโย นี่เขาเรียกว่าพระรองนะครับ มิเชลบัลลัก พระรอง เน็กเวตนะครับ ตำนานยูเวนตุส กับลาซิโอนะครับ นี่ลีโอนาร์โด เมสซี่ องตวนกิสมัน นิวนอยเออร์ นอยเออร์ เทเชงโร เคเบอร์ รุนคอสตา คริสเตียโนโรนัลโด คริสเตียโน โรนัลโด สู้ ขอแคปนะครับ ขอแคปหน้าจอไว้สักครั้งนะครับผม ขอแคปหน้าจอไว้นะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ บันซี่ ฟังโกเบนนันซี่ อ่านไม่ออกกันนะครับ มั่วๆ โอซิล อุ้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย motherfucker คีเดียน เอ็มบัปเป้ ดาวรุ่งอันดับหนึ่งของยุโรป หรือบอลโลกก็ได้ครับ สานต่อคริสเตียโน และลีโอเนลเมสซี่ โบริชี วิเอร่า รุยคอสตา แฟรงค์แลมพาร์ด เราไปกันจะช้านะครับ ลมหายใจเข้า โย่ motherfucker โอ้โห คีน ไม่เอาครับ ผมไม่ชอบ โอ้โห ตำนานเปาโลมาดินี ขอเปิดเพลง กำลังมาแรงนะครับ เอฟ ซี ผมขอเปิดเพลงอันนี้ก่อนนะ การสุดท้าย น้องเอลลี่ How to Love
Between you and I
สาม
รักกันสักทีดูไหม
สอง
ลองดูไหม I'ma
หนึ่ง
ถ้าอยากจะได้หัวใจเธอ
โอ้โห
ใช้หัวใจ
ก็ดี
ลองมาแลกใจของเราเก็บ
เปิดกันต่อนะครับ
ลองดูไหม I'ma tell you now
เปิดฮอต คัทนะครับ ผมเช็คมาครับ ขั้นต่ำได้ สามพัน ล้าน บวกห้า สิบ เก้า แปด เจ็ด หก
ถ้าอยากให้เขารัก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เปิด โอ้โห เน็กเวท ก็ดีครับ ไม่ต่ำสุด ตอนนี้เรามาเปิดการ์ด สุดๆเรานะครับ เปิดรีเพย์นะครับ ขอให้ทุกคนยกมือขึ้นนะครับ แบบบอลเกนจิส่งพลังให้ผมนะครับ บอลเกนจิเป็นเวลา สามสิบวินะครับ ขอกำลังใจนะครับ บอลเกนจิ สามสิบวิ ส่งพลังมานะครับ สามสิบวิ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบวิแล้วนะครับ สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กด ตัวนะครับ ผมจะมือบังนะครับ ผู้คนดู คนดูอาจจะเห็นแล้วครับ แต่ผมขอบังนิดนึงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หลักยี่สิบสี่ล้าน สามร้อย หูเหี้ย โอ้ ดีได้ เอ็มบัปเป้นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ เป็นการ์ดฟรีกิจกรรมในฟีฟ่า หากใครที่ชอบที่นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง SHA MARK เลยนะครับ จุ๊บจุ๊บ กดไลค์ด้วย